ของเสิร์ฟคุณชาย ตอนบ่ายค่ะ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่กับ น้ำเย็น1ขวดค่ะ ดูทำสิคะแม่บอกให้ลุกไม่ลุก นี่น้ำเย็นใส่ไว้ให้แล้วกับไอติม ไม่ลุกค่ะจะนอนกินอย่างนี้ดูเอาละกัน แต่นอนข้างถังแก๊ส โอ้ยตรงนี้มันเย็นเนี่ยแม่อ้อมเทน้ำอ่ะวันนี้แม่อ้อมนั่งได้ลงได้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อเช้ากินคาพิล็อกไปยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ ทำไมไม่ลุกล่ะลูกฝนลุกหน่อยได้ไหมครับ จะลุกหน่อยได้ไหมเนี่ยอย่างที่แม่อ้อยบอกอะค่ะว่ากลูโคสเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างแต่แม่อ้อมยังไม่ได้เข้าไป search ดูเลยนะ ว่าใน Google น่ะเขาบอกว่ามีประโยชน์อะไรยังไง แต่เขาก็ไม่รู้นะแม่อ้อมว่า หลบฝนผอมลงหรือเปล่าเพราะหน้าเขายาวยาวเพราะตัดขนหรือเปล่าแม่อ้อมก็ไม่แน่ใจหรือว่ายาวเพราะว่า เขาผอมผอมไหม ดูแล้วกันค่ะเอาฝนทำไมฝนไม่ลุกอะลูกนั่งหน่อยไหม นั่งหน่อยไหมครับ พัดลมอยู่นี่อยู่ตั้งไกลนะไปนอนตรงนู้น นี่น้ำเย็นนะลูกต้องกินน้ำด้วยนะไม่ใช่ว่ากินแต่ไอติมแล้วไม่กินน้ำนะต้องกินน้ำล้างปากด้วยนะ ต้องดูด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันหกเลอะเทอะเลยเดี๋ยวมดจะขึ้นกัดอีก เอาสิคะ ไหนคะ นี่ค่ะ น้ำแม่ก็เสิร์ฟเมื่อกี้ไอติมแม่ต้องจับชามให้ น้ำเย็นก็ต้องเสิร์ฟ ค่ะ ทามะนอนเหยียดตัวแล้วค่ะแล้วก็กินอาหารแล้วเห็นไหมคะลุกขึ้นกินอาหารแล้ว คือกินอาหารแล้วแล้วก็กินหญ้าแล้วก็พอดี คือแม่อ้อมอ่ะจะรู้ว่าทามะมันจะเป็นแบบเนี้ยประจำ มันจะไม่เหมือนต้า ทามะเนี่ยก็คือจะประมาณนี้คือแม่อ้อมจะดูก่อนนะคะ ว่า ดูแล้วเนี่ยจะต้องไปหาหมอหรือไม่ถ้าหากว่าอันเนี้ยถ้าเขาไม่แตะต้องอะไรเลยแม่อ้อมต้องพาเขาไปแต่นี่เขากินแล้วแม่อ้อมก็เลยไปเอายาขี้ลื่นที่ปุกปุยอะค่ะพอดีหมออ้วนนี่แม่อ้อมติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าแกมีหรือเปล่า คือยาขี้ลื่นเนี่ยคือเป็นการที่ให้กินแล้ว เพื่อให้ระบบขับถ่ายเขาดีแล้วก็อึออกมาสวยแล้วก็อึง่ายอึสะดวกซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ายาขี้ลื่นแม่อ้อมอะจะให้ ทามะกับอีคิวกินเพราะสองตัวนี้อึเม็ดเล็กมาก อึเม็ดค่อนข้างเล็กอ่ะก็เลยต้องให้กินก็เลยสั่งไปว่าวันนี้เดี๋ยวให้ลูกน้องไปเอาที่ปุกปุยรักษาสัตว์อะค่ะปุกปุยอยู่ตรงวัดพุทธบูชานะคะถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ไปหาหมอกิ๊กได้หรือว่าถ้าคนอยู่แถวพระรามสองก็ไปหาหมออ้วนได้ค่ะแต่เนี่ยเขากินแล้วไงแม่อ้อมก็สบายใจแล้วแต่ก็ถึงยังไงก็อาจจะต้องมีป้อน critical care ทะเลาะกันตบตีกันบ้างก็ต้องค่ะแล้วหญ้านี่ก็แม่อ้อมก็เอาอกเอาใจด้วยการให้กินหญ้าอัลฟาฟา เพราะว่าเราเห็นว่าเขามีเขาเรียกว่ามีภาวะในการป่วยนิดหน่อย กินน้ำได้อะไรได้ก็โอเคอยู่ เนี่ยกินน้ำค่ะ กินน้ำแล้วเนี่ยกินหญ้ากินอาหารกินน้ำแล้วก็โอเคแล้วไม่ต้องไปหาหมอ ไปหาหมอทีนึงไม่ใช่น้อยๆนะคะ มันแพงไง นี่ไปเอายาขวดนึงแค่200แล้วก็ให้ค่ารถเขาหน่อยนึงแม่อ้อมก็ไม่ต้องไปแล้ว แล้วก็ดูแลเขาได้ มามะก็ดีขึ้นแล้วค่ะธามะชื่อธามะค่ะ สุดหล่อของแม่อ้อมนะคะ โอ้ อีคิวก็กินหญ้าแต่ว่าเขาจะกินหญ้าน้อยทำให้อึเขาเม็ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เม็ดเล็กมาก แต่แฟนต้าเนี่ย คือหลังจากที่เขาไปหาหมออึเขาสวยมากค่ะเพราะแม่กินหมอให้เขากินยาขี้ลื่น แล้วก็อย่างที่แม่อ้อมบอกว่า มันทำให้ลำไส้เขาดีด้วยทีนี้เขาก็อึเม็ดใหญ่แม่อ้อมก็ไม่ต้องห่วงแล้ว สบายใจแล้วกับแฟนต้าเนี่ยแล้วก็กินได้ ทุกตัว แต่วันนี้มะยังมะไม่มีการแทะกรงนะคะสงสัยเมื่อวานแทะจนเจ็บปากแล้วมั้งแทะทั้งวันน่ะ ดุก็แล้วอะไรก็แล้วก็แทะแต่ว่าแม่อ้อมบอกเลยว่าคือต่ายเนี่ยถ้าหากถามว่าแม่อ้อมก็เล็งนะเฮ้ยจะให้นอนกรงเหล็กทีนี้กรงเหล็กไอ้พื้นเหล็กเนี่ยนะคะเวลาที่เราให้นอนเนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า ฝ่าเท้าเขาเนี่ยจะเกาะกรงไม่ดีแล้วมันจะทำให้เขามีปัญหาเกี่ยวกับฝ่าเท้าค่ะ ก็เลยไม่สามารถที่จะนอนพื้นเหล็กได้พื้นพลาสติกหรือถือว่าถ้าให้นอนกรงเหล็กแล้วเอาผ้าปุก็ไม่ได้อีกเพราะ ลูกบ้านแม่อ้อมไม่เอาผ้าเลยสักตัวหนึ่งคือจะแทะผ้ากัดผ้ามีปัญหาอีก ทีนี้เราก็ต้อง <laughs> ดูแลเขาไปค่ะแต่เขาบอกว่าเขาแทะก็จริงแต่เขาไม่กินไงแม่อ้อมก็เห็นเขาเคี้ยวแม่อ้อมเมื่อวานมันก็มีคุยกับเพื่อนเหมือนกันเพื่อนบอกว่าเขาไม่กินเขาแทะเล่นเฉยๆซึ่งลาเต้ก็เคยแทะเหมือนกัน ดีขึ้นแล้วค่ะมีแต่งตัวแล้วโอเค แม่ก็หายห่วงแล้วค่ะ น้องต่ายอะนะคะเวลาเขาแต่งตัวเนี่ยคือเนี่ยอย่างเขาแต่งตัวอย่างเงี้ยขนมันก็จะเข้าไปอยู่ในลำไส้ในท้องเขาทีนี้ต่ายเนี่ยก็คือ จะขับออกมาได้ด้วยการก็คืออึนะคะขับมาทางอึเพราะว่าอย่างบางตัวเนี่ยออกมาก็จะมีขนตามมาติดกันเป็นเส้นๆเป็นแต่ถ้าของที่บ้านเนี่ยจะมีก็มาอย่างมากก็แค่2เม็ดติดกันก็คือมีขนปนมาแต่บางคนบางที่เนี่ยที่เขาอึเป็นสายสร้อยคือยาวมากคือหมายถึงว่าอันนั้นแสดงว่ามีขนอยู่ในลำไส้เขาเยอะเพราะฉะนั้นยาที่แม่อ้อมบอกก็คือช่วยได้เหมือนกันค่ะอย่างแมวเนี้ยเขาก็คือจะขับออกมาด้วยการอ้วกหมาแมวใช่ไหมคะแต่ต่ายจะขับมาทางอึ ขับมาทางอึค่ะก็เลยคือต้อง คอยดูเขาด้วยแล้วก็แปรงขนหวีขนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างอีคิวอ่ะขนผัดขนเยอะมากหวีแบบเกือบทุกวันอ่ะแล้วก็จะหลุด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 อีคิวเนี่ยจะผัดขนจนแบบขี้เหร่มากอ่ะอีคิวอะค่ะ ค่ะ2สลิงสำหรับ2ตัวนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าแม่อ้อมป้อนจะมีปัญหาไหมตัวนี้คือยาขี้ลื่นค่ะ ป้อนยาลูกเสร็จแม่อ้อมก็ต้องไปถูบ้านยังไม่ได้ถูห้องต่ายเลยนะคะ นี่ เอ๊ะคิวอย่าดื้อกับแม่นะ คือลูกเนี่ยจะค่อนข้างดื้อทุกตัวค่ะ กินเข้าไปลูก คิว ค่ะ เรียบร้อยเข้ากรง มามา มามา มาลูกมามาครับ มามามาครับทามะทามะครับทามะครับมาครับมามามากินครับมามากินครับมากินครับมากินครับ มากินครับมาครับ เก่งๆลูก วันละครั้งเดียวนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็ต้องมาถูกวาดถูห้องต่ายต่อ